อ่านให้ฟัง สรุปแนวคิดหน่วยตอนเรื่องและกิจกรรมท้ายเรื่องของเอกสารการสอนชุดวิชา 10103 ทักษะชีวิต Life Skill หน่วยที่ 1 ถึง 15
ฟังครบแล้ว 1 หน่วยใน 10 ข้อ ควรตอบคำถามให้ได้ 6-8 ข้อ ถ้าตอบได้ไม่ถึงควรกลับไปฟังใหม่ การอ่านให้ฟังนี้ใช้เพื่อให้นักศึกษาได้ฟังระหว่างรอรับหนังสือ หรือฟังเพื่อทบทวนเท่านั้น ดีที่สุดนักศึกษาจะต้องอ่านจากตำราฉบับเต็มค่ะ
หน่วยที่ 5 บุคลิกภาพมนุษยสัมพันธ์และการสร้างสัมพันธ์ภายในสังคม แนวคิดข้อที่ 1 บุคลิกภาพหมายถึงลักษณะของบุคคลหรือลักษณะเฉพาะของบุคคลที่ปรากฏทั้งภายในและภายนอก และยังเป็นเครื่องกำหนดการกระทำของบุคคลที่มีต่อตนเองและผู้อื่น โดยบุคคลใดที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีแล้วไม่ได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น ก็จะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อตนเอง ต่อครอบครัว และต่อสังคมโดยรวม ดังนั้นเมื่อพบว่าตนเองมีข้อบกพร่องในเรื่องใดก็ควรพิจารณาและปรับปรุงบุคลิกภาพของตนเอง เพื่อการยอมรับของตนเองครอบครัวและสังคมโดยรวม ข้อ 2 มนุษยสัมพันธ์คือการติดต่อเกี่ยวข้องระหว่างบุคคลกับบุคคล อันนำไปสู่การดำรงชีวิตของมนุษย์ที่เป็นไปได้อย่างราบรื่น มนุษยสัมพันธ์ยังมีความสำคัญในฐานะเป็นปัจจัยเสริมด้านหนึ่งที่ทำให้หน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตประจำวันของมนุษย์เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นมนุษย์จึงต้องมีมนุษยสัมพันธ์ หากไม่มีมนุษยสัมพันธ์ก็ต้องมีการพัฒนามนุษยสัมพันธ์โดยการยึดหลักวิเคราะห์ การปรับปรุงตนเองและการพัฒนา ซึ่งถ้าบุคคลใดเป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีก็มักจะเป็นคนที่มีคนอยากอยู่ใกล้ และอยากให้ความช่วยเหลือ ข้อ 3 การมีมนุษยสัมพันธ์และการมีบุคลิกภาพที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้เกิดขึ้นภายในสังคม ซึ่งการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต้องเริ่มจากภายในครอบครัวก่อน โดยหากบุคคลในครอบครัวมีความสัมพันธ์กันอย่างอบอุ่น และการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานหรือในที่ประกอบอาชีพ ทั้งในระดับผู้บังคับบัญชา ผู้ได้บังคับบัญชาหรือระหว่างเพื่อนร่วมงานด้วยกัน โดยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก็จะมีส่วนช่วยในการทำงานหรือการประกอบอาชีพมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ตอนที่ 5.1 บุคลิกภาพกับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวและสังคม เรื่องที่ 5.1.1 ความหมายและความสำคัญของบุคลิกภาพ กิจกรรม 5.1.1 องค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพคืออะไร แนวตอบกิจกรรมองค์ประกอบที่มีอิทธิพลต่อบุคลิกภาพมีอยู่ด้วยกัน 3 ประการคือ 1. พันธุกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลได้รับจากการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษหรือการถ่ายทอดทางพันธุกรรม 2. สิ่งแวดล้อม อิทธิพลต่อการพัฒนามนุษย์ทางด้านร่างกายจิตใจและบุคลิกภาพ 3. ช่วงเวลาในชีวิตของบุคคลหรืออาจจะเรียกว่าประสบการณ์ชีวิต เรื่องที่ 5.1.2 การพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการสร้างความสัมพันธ์ในสังคมกิจกรรม
กิจ
5.1.2 ปัจจัยใดที่ส่งผลให้ไม่สามารถพัฒนาบุคลิกภาพหรือการปรับบุคลิกภาพได้ แนวตอบกิจกรรม เหตุผลสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถพัฒนาบุคลิกภาพหรือไม่สามารถปรับบุคลิกภาพได้มีดังนี้ 1. เป็นคนที่มีอาการเคร่งเครียด คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่ไม่พร้อมจะเปิดรับสิ่งต่างๆ 2. มีอาการเจ็บป่วยทางกาย เมื่อบุคคลใดก็ตามที่มีอาการเจ็บป่วยก็มักจะไม่มีจิตใจที่จะพัฒนาตนเอง หรือพัฒนาสิ่งใดๆ 3. ขาดสมรรถภาพในการดำเนินชีวิต ก็จะไม่มีจิตใจที่จะพัฒนาตนเองหรือพัฒนาสิ่งใดๆ
ตอนที่
5.2 มนุษยสัมพันธ์กับการสร้างความสัมพันธ์เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ในสังคม เรื่องที่ 5.2.1 ความหมายและความสำคัญของมนุษยสัมพันธ์ กิจกรรม 5.2.1 มนุษยสัมพันธ์ยังมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างไรบ้าง มนุษยสัมพันธ์ยังมีองค์ประกอบที่สำคัญอยู่ 3 ประการด้วยกัน ได้แก่ การรู้จักตนเป็นลักษณะที่รู้จักตนเองอย่างแท้จริง การเข้าใจผู้อื่น เป็นการเรียนรู้เรื่องธรรมชาติของคน ความแตกต่างระหว่างบุคคลตลอดจนความต้องการของบุคคล และการมีสภาพแวดล้อมที่ดี เป็นการเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวของเราและบุคคลอื่น เหล่านี้ล้วนแต่มีอิทธิพลมาจากสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้น เรื่องที่ 5.2.2 การพัฒนาและการสร้างมนุษยสัมพันธ์เพื่อความสัมพันธ์ในสังคม กิจกรรม 5.2.2 ทฤษฎีการสร้างมนุษยสัมพันธ์มีองค์ประกอบอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม ทฤษฎีการสร้างมนุษยสัมพันธ์มีองค์ประกอบ 3 องค์ประกอบคือ 1. ให้มนุษย์มีความสุข 2. ให้การยอมรับแก่เพื่อนมนุษย์ 3. ให้เพื่อนมนุษย์ได้รับประโยชน์ร่วมกัน ตอนที่ 5.3 การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสังคม เรื่องที่ 5.3.1 การสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว กิจกรรม 5.3.1 ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวมีอะไรบ้าง แนวตอบกิจกรรม ปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวประกอบด้วย 1. การชื่นชมคุณค่าของบุตรหลานและสมาชิกในครอบครัว 2. การที่สมาชิกมีเวลาอยู่ร่วมกันมีกิจกรรมหลายอย่างด้วยกัน 3. การเต็มใจร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในครอบครัว 4. การติดต่อสื่อสารระหว่างสมาชิกในครอบครัว 5. การมีศรัทธาต่อศาสนาร่วมกัน 6. การที่สมาชิกใช้สมรรถนะที่ตนมีจัดการกับวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
เรื่องที่ 5.3.2 การสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไป กิจกรรม 5.3.2 สมมุติให้นักศึกษาเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต้อนรับของสำนักงานประกันสังคมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร นักศึกษาจะมีวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับบุคคลทั่วไปได้อย่างไร แนวตอบกิจกรรม การสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลทั่วไปที่มาติดต่องานกับประกันสังคมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครสามารถทำได้โดย 1. การทักทายและการพูดจาด้วยน้ำเสียงที่สุภาพซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมิตร 2. การยินดีรับฟังคำร้องขอหรือการร้องเรียนหรือปัญหาอย่างเต็มใจ 3. การให้คำแนะนำและการเสนอความช่วยเหลือแก่บุคคลที่มาติดต่อ 4. การให้บริการด้วยความรวดเร็ว 5. การเอาใจใส่ติดตามผลของบุคคลที่มาติดต่อเพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาเหล่านั้นได้รับการแก้ไขหรือดูแลแล้วเป็นต้น เรื่องที่ 5.3.3 การสร้างความสัมพันธ์กับบุคคลในที่ทำงาน กิจกรรม 5.3.3 ให้นักศึกษาอธิบายประโยชน์ที่เกิดจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชา แนวตอบกิจกรรม ประโยชน์ที่เกิดจากการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้บังคับบัญชา เช่น 1. ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีกำลังใจที่ดีในการทำงาน มีความตั้งใจในการทำงาน 2. ทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานและอาชีพของตน 3. ลดปัญหาความขัดแย้งข้อผิดพลาดที่เกิดจากการทำงานของผู้ใต้บังคับบัญชา 4. เกิดความร่วมมือและการทำงานสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ 5. องค์กรมีความเจริญก้าวหน้าและเติบโตอย่างต่อเนื่อง